สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมากันอีกแล้วครับ กับการ เขาเรียกว่าเอาเสื้อมาให้ดูกันก่อนนะก่อนที่จะลงประมูลวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็วันที่เท่าไหร่วะเนี่ยอืม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะ ลงวันที่ยี่สิบสี่นะก็มีทั้งหมด เอ่อสิบหกรายการนะแต่ว่าเอามาให้ดูแค่สัก หกเจ็ดรายการพอนะเดี๋ยว ก่อนอื่นก่อนอื่นนะอย่าลืมนะมามากดโอ้ยอะไรเนี่ย มากดติดตามนะแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดนะ จะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนเสื้อบอลไทย ไม่ใช่ดิเสื้อสโมสรในประเทศไทยนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยนะตัวแรกนี่ เป็นเมืองทองนะเมืองทองปีสองพันสิบสี่นะตัวนี้ก็หายากอยู่นะ ถือว่าราคาโหดเลยนะแต่ก็เดี๋ยวเราไปดู detail เลยนะ โลโก้ของเขาเนี่ยจะปักขอบนะโลโก้ปักขอบไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะแล้วก็ เอ่อพวกพวกนี้ก็จะเป็นพวกไอ้นี่พวก transfer นะนะดีไซน์ของเขาก็เป็น transfer นะพวกสปอนเซอร์ต่างๆพวกนี้นะหลังโล่งนะชอบใครหรือเป็นแฟนคลับใครก็ ผมก็ย้ำเสมอว่าเอาไปติดเบอร์กันได้นะส่วนตำหนินี่มันมีไอ้นี่อยู่ มันมีไอ้นี่เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยไซส์ไซส์แม่งลอกออกเลยนะดูเด็กเห็นไหม นี่ นะไซส์แม่งลอกออกนะท่านจะเอาไปทำไงก็ได้นะเอาไปติดเองแล้วกันผมก็ แถมไปอ่ะนะมันมันยังไม่ขาดเลยนะเออท่านก็ไปหากลวิธีกันเองนะผมไม่รู้ว่าว่าวิธีไหนนะก็ลองไปหาวิธีกันเอาเองนะตัวนี้ไซส์ L นะรอบอกสี่ สี่สิบเอ็ดนะยาวยี่สิบแปดนะรอบอกสี่สิบเอ็ดยาวยี่สิบแปดตัวนี้ไซส์ไซส์เดียวกับธีรศิลป์แดงดานะ ไซส์เดียวกับเจ้ามุ้ยนะกองหน้าทีมชาติไทยนี่เองต่อไปนะเป็นญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นตัวนี้ก็เป็นของแท้นะ เป็นของแท้เลยนะ Adidas ผู้สนับสนุนเสื้อฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นนะก็โลโก้ของเขาเนี่ยจะปักขอบนะตรงนี้ปักขอบนะแล้วก็ธงชาติญี่ปุ่นนี่ก็ปักขอบเหมือนกันนะ ไม่ต้องกลัวหลุดเลยจริงๆโคตรเจ๋งนะ Adidas นี่ก็ปัก ปักนะปักนะแล้วก็ด้านหลังก็ประมาณนี้นะโอ้โหเรียบง่ายนะเสื้อทีมชาติญี่ปุ่นมหาอำนาจของทวีปเอเชียนั่นเองนะไซส์เอ่อเท่าไหร่วะเนี่ย รอบอกสี่สิบสองนะยาวยี่สิบเก้านะรอบอกสี่สิบสองยาวยี่สิบเก้านะต่อไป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 เป็นเอ่อโปโลเมืองทองนะ ตัวนี้ก็ ถือว่า สวยนะสีดำ ทมิฬดำเหมือนผมเลย เหมือนผมเนี่ยเหมือนผมเนี่ยนะโอ้แม่งใส่คู่กันนี่ ใช่เลยเนี่ยเว้ย นี่เป็นไงดำทมิฬเลย เออด้านหลังก็ประมาณนี้เป็นโปโลนะ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะเป็นโปโลนะโลโก้ปักขอบไม่ต้องกระหลุดนะ ถือว่าสวยเนื้อผ้าจะลื่นๆนะลื่นๆเงาๆหน่อยนะลื่นๆเงาๆนะเดี๋ยวบอกราคาป้ายให้ฟัง โอ้แม่เจ้า เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท โอ้โห โคตรแพงเลยนะจริงๆนะ ถือว่าแพงมากเลยนะ ไซส์ L นะ รอบอกเท่าไหร่วะเนี่ย เออ สี่สิบสอง นะ ยาว ยี่สิบแปด ใครรอบอก สี่สิบสอง ใส่สวยนะ ก็มาจัดกันได้นะ พรุ่งนี้ลงประมาณ สิบสามนาฬิกาศูนย์นาทีนะ ก็
Okay.
โดยประมาณนั้นเลย หรืออาจจะลงไวกว่านั้นก็ได้ประมาณสักเออเที่ยง หรือไม่ก็ไม่รู้อ่ะ พอ สิบสามนาฬิกาปุ๊บท่านก็มาดูหน้าเฟซผมอะนะ เพราะว่าใต้คลิปนี้ผมจะแปะลิงก์ไว้แล้วนะ ท่านก็ไปกดเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะเด้งไปเฟซผมเลยนะ มันจะเด้งไปเฟซผมเลยนะ ไม่ใช่ดิ เออใช่ งงกูเป็นไรวะเนี่ย โอเค ต่อไปเป็นบุรีรัมย์นะ บุรีรัมย์ตัวนี้ก็ รอบอกสี่สิบนะ รอบอกสี่สิบ ยาว ยี่สิบแปด ใช่เปล่า ใช่เสเอ้ยไม่ใช่ รอบอกสี่สิบ ยาวยี่สิบห้านะ อ่า ก็โลโก้ของเขานี่จะอัดกาวนะ อัดกาวแล้วก็รีดทับเข้าไปนะ อัดกาวแล้วก็รีดทับเข้าไปนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกไอ้นี่ เอ่อ transfer นะ เป็น transfer นะ น่านะ ผมผมเอามาให้ดูกันก่อนนะ เรียกน้ำย่อยแล้วเดี๋ยวตำนงตำหนิอะรายละเอียดต่างๆ ที่มันเพิ่มเติมท่านก็ไปดูในโพสต์นะ อ่า โอเค ถือว่าสวยนะ ตัวนี้สวยนะ รอบอกสี่สิบนะ ยาวยี่สิบห้านะ ถือว่าแจ่มเลย ต่อไป เป็นเมืองทองนะ เมืองทองตัวนี้เป็นเกรดนักเตะนะ เป็นเกรดนักเตะ รอบอกของเขาจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นะ รอบอกสามสิบเจ็ด ยาวเท่าไหร่วะเนี่ย อืม ยี่สิบเจ็ด นะ รอบอกสามสิบเจ็ด ยาวยี่สิบเจ็ด นะ เป็นเกรดแฟนบอลนะ เอ้ยไม่ใช่ เป็นเกรดนักเตะ เป็นเกรดนักเตะนะ ไอ้เมืองทองปีนี้มันจะออกมาสองเกรดนะ เป็นเกรดแฟนบอลกับเกรดนักเตะนะ ก็ด้านหลังก็ประมาณนี้นะ นี่นะ สวยสดงดงามเลยนะ อ่า สาวกเมืองทองหรือเป็นแฟน ไม่ไม่ใช่สาวกเมืองทองหรอก ใครชอบก็ซื้อไม่ใช่ดิ มาบิดแล้วก็ไปจัดกันได้ แล้วก็เอาไปใส่ แล้วก็เอาไปซัก แล้วก็เอามาใส่ เออ ประมาณนั้นแหละนะ รอบอกสามสิบเจ็ดนะ ยาวยี่สิบเจ็ดนะ ต่อไปเป็นรายการที่ เออ ไม่ใช่ดิ ไม่ ไม่บอกรายการ แต่เป็นตัวที่หกแล้วนะ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อทีมชาติไทยนะ เวอร์ชั่น ซีเกมนะ ที่สิงคโปร์นะ ตัวนี้ก็ชื่อของเขาเต็มๆก็ Iron Man นะ Iron Man เลยนะ นี่นะ โอ้โห งดงามนะ นี่ ธงเนี่ยปักขอบนะ ไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะ แล้วก็ เนี่ย ด้านหลังเนี่ยก็เป็นเจ้าเจนะ ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติไทย หรือซูเปอร์สตาร์ของคอนซาโดเลซัปโปโรนะ โอ้โห นี่นะ ถือว่างดงามเลยนะ อ่า ตัวนี้ไซส์ S นะ รอบอกสามสิบเจ็ด ยาว ยี่สิบหก นะ รอบอกสามสิบเจ็ด ยาว ยี่สิบหก ถือว่าโคตรสวยเลยนะ พรุ่งนี้ก็มาจัดกันได้เลยนะ มาร่วมบิดประมูลขำๆกันนะ อ่า โอเค ต่อไปรายการ รายการที่จะเอามาให้ดูนะ สุดท้ายนะ ที่จะมาเรียกน้ำย่อยกันก่อนที่จะไปเจอกันวันพรุ่งนี้นะ ก็รายการนี้ก็ใครชนะได้ไปทั้งหมดเลย อันดับแรกนะ มีถุงเท้าก่อนเลย ถุงเท้าเนี้ยเป็นครึ่งหน้าแข้งนะ ใส่วิ่ง ใส่นอน ใส่ อาบน้ำเอ้ยบ้าใครใส่ถุงเท้าใส่อาบน้ำกันอันนี้หนึ่งนะนะ สองเป็นเสื้อกีฬาของยูเลกานะอ่าตัวนี้ระบบเออสี่สิบนะระบบสี่สิบนะใส่เล่นกีฬาได้นะระบบสี่สิบนะ สองแล้วนะต่อไปสามนี่ตัวนี้นะเป็นโปโลนะใส่ทำงานนะใส่สอนนักศึกษาใส่สอนนักเรียนวิชาพละก็ได้นะนี่นะตัวนี้นะไซส์ เอ็กซ์ แอล นะระบบสี่สิบสองนะแล้วยังไม่หมดยังไม่หมดนะ มันมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะนะ เป็นถุงเป็นรองเท้านะรองเท้าวิ่งแหละนะของ Adidas นะก็ เออเป็นของผู้หญิงนะนะซื้อถ้าใครประมูลไปเนี่ยได้หมดเลยนะ แล้วก็ถ้าใส่ถุงเท้าไม่ได้ถ้าใส่ถุงเท้าไม่ได้เนี่ยท่านก็ไปให้ใครก็ได้นะเออแล้วก็ก็เนี่ยทั้งหมดสี่ชิ้นเลยเนี่ยเห็นไหมสี่ชิ้นเลยนะหนึ่งสองสามสี่นะใครชนะได้หมดเลยนะถือว่าคุ้มนะท่านเตรียมเงินมาพวกนี้ไม่เกินสองร้อยหรอกท่านก็ได้แล้วรายการเนี้ยนะถือว่าคุ้มค่าเลยหาที่ไหนได้ล่ะที่ช่องนี้แหละใช่ไหมเออคนบ้าเสื้อบอลเนี่ยนะมาร่วมกันกดติดตามนะแล้วก็กด กระดิ่งนะแล้วกดเออทั้งหมดนะมันจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนวันนี้มันยังไม่ถูกใจท่านหรอกเสื้อแต่วันหน้ามันต้องถูกใจท่านสักวันหนึ่งนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฟุตบอลลีก ต่างๆก็เริ่มเตะกันแล้วนะ ฟุตบอลไทยก็กำลังจะกลับมาภายในอีกไม่เกินสองปีไม่ใช่อีกไม่เกิน สองสาม เดือนนี้ก็จะกลับมาเตะแล้วนะก็โอเควันนี้ก็มาไวไปไวนะประมาณสัก ห้าหก นาทีก็กำลังดีนะโอเคเดี๋ยวยังไงก็ลาแล้วครับสวัสดีครับ